สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชม คอนเทนต์กระป๋อเขียว The Series ครับ EP นี้ EP 4 แล้วนะ EP 4 แล้ว ไม่รู้จะมาเล่าเรื่องอะไรนะครับ ให้ทุกคนฟังนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องถึงความฝันอยากจะทำรถกระป๋อจะทำแบบไหนแค่นั้นเอง นะครับ ก็รออยู่นะตอนนี้คือยังไม่ได้ทำทะเบียนนะครับ EP นี้ออกไปคือผมยังไม่ได้ทำทะเบียนนะ ผมก็ยังหางบประมาณในการทำทะเบียนของผมอยู่นะครับ ก็คือความสุขก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองนะครับ ผมจะปั้นรถกระป๋อให้มันเป็นอะไรก็คือให้หนึ่งให้เป็นรถคู่ใจนะครับ ให้ผมใช้งานในวันข้างหน้านะครับ อาจจะมาใช้ขนของอย่างที่ผมเคยทำ ที่ผมเคยรับจ้าง ก็จะเอามาทำนะครับ ถ้าทำเสร็จถ้าปั้นเสร็จ เครื่องยนต์ได้ทะเบียนพร้อม อันนี้เดี๋ยวผมจะนำรถกระป๋อตัวนี้ออกทริป นะครับไปใช้ชีวิต กับรถกระป๋อสัก2วัน3วัน2คืน นะครับเดี๋ยวจะทำออกมา จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนดู เป็นคอนเทนต์ออกมานะครับกี่ EP ตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับวันข้างหน้าถ้ามีเวลาถ้าผมมีเวลามากกว่านี้นะครับถ้าผมจะทำคอนเทนต์ขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มวันในการ stream มากขึ้น ก็จะทำนะครับช่วงแรกๆครับช่วงนี้ผมก็ stream ทุกวันศุกร์แล้วก็วันอังคารนะครับเวลา 9:09 น.นะครับยังทำเป็นคอนเทนต์นี้อยู่เหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนกว่าที่ผมจะมีเวลาจนกว่าผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝากแชร์นะครับฝาก ไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกๆที่เราทำคลิปนะครับมันก็มีปัญหาหลายๆอย่าง นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็คอมเมนต์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผ่านทางทั้งทางเบอร์โทรศัพท์ที่ผมจะลงไว้ ในคลิปนะครับแล้วก็ ทาง LINE แอดแล้วก็ทาง หลายๆช่องทางที่ผมจะลงไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ฝาก อยากจะสนับสนุนก็ไม่เป็นไรครับกับช่องเล็กๆครับที่เพิ่งหัดทำที่เพิ่งอยากจะสร้าง คอนเทนต์สนุกๆและสบายๆในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำคอนเทนต์ข้างนอกได้โดยที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะนะครับณเวลาเนี้ย สิ่งที่ทำดีที่สุดก็คือมานั่ง ในห้องนะครับ แล้วก็มาถ่ายมาบรรยายคลิปมาบรรยายต่างๆ ให้ทุกคนฟังแค่นั้นเองนะครับ สิ่งที่ มุ่งหวังสิ่งที่อยากจะทำคอนเทนต์ขึ้นมาก็แค่อยากให้ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ได้ผ่อนคลายนะฮะเป็นคลิปที่ผ่อนคลายและสบายๆแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ บางอย่างที่ผมพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจา ยังต่างๆที่มันไม่ค่อยไหลลื่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า รายการเรานะครับคอนเทนต์เรามันไม่ได้มีสคริปต์นะครับ <laughs> ผมก็พูดตามความรู้สึก ข้างในใจออกมาแค่นั้นเองนะครับ ช่วงนี้ครับผมก็พยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ที่สร้างรายได้ นะครับการขายของนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่อไปเพื่อที่จะหารายได้ มาทำทะเบียนรถแล้วก็มาปั้นรถกระป๋อคันนี้ครับ ก็จะทำทุกช่องทางนะหรือว่าผมมีสินค้าอะไรที่มาขายผ่านทางช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากทุกคนทุกช่องทางด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมหาสินค้ามาเร็วๆนี้นะครับไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าเดี๋ยวจะเอามาขายกันผ่านช่องทางนี้นะครับ เรายังไม่มี stream ไลฟ์สดแล้วก็สดทาง Facebook นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้า ถ้าโอกาสมีก็อยากจะทำนะครับ เดี๋ยวขอให้ผู้ติดตาม ครบ นะครับ ตามเงื่อนไขของ YouTube ก่อน เดี๋ยวผมจะได้ทำ คอนเทนต์ที่ไลฟ์สดที่ไม่มีสคริปต์ มานั่งคุยกับคุณผู้ชม แล้วก็มานั่งตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับ สาระ ก็ยังไม่มี <laughs> EP นี้ยังไม่มีสาระอะไร ก็แค่อยากจะมาเล่าเฉยๆนะครับ ตามสบายๆนะครับ ตามคอนเทนต์ของกระป๋อเขียวเดอะซีรีส์นะฮะ ก็ EP นี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวสำหรับรถกระป๋อเขียวมากมายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ยังติดต่อกับพี่ที่เขาอยู่ ที่เขา แจ้งผมว่าเขาทำทะเบียนรถได้ก็นั้นนะครับ ก็ติดต่อเขาอยู่นะครับ ก็ ทะเบียนรถผมจะเป็นจังหวัดไหนเลขอะไร เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูทันที นะครับ ทุกคนติดตามผมด้วยครับ แล้วผมจะเอาลง วันที่หวยออกจะเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับ ไม่วันที่ 1 ก็วันที่ 16 ที่จะเป็นคอนเทนต์ตัวนั้น นะครับ ก็ติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรแล้วกันเนาะครับ เนาะ สิ่งที่อยากจะรายงานคุณผู้ชมกับสถานการณ์รถกระป๋อณตอนนี้ คือจอดไว้อยู่ครับ น้ำมันหมดปัญหาน้ำมันหมดนะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหลุดนะครับ ปัญหาที่ผมจะทำถ้าผมจะไปเปลี่ยนเกียร์นี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ผมตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเครื่องอยู่แล้ว ผมก็เลยยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนเกียร์เพราะว่ารถมันกินน้ำมันนะครับ แล้วก็ น้ำมันหมดนะตอนนี้ยังมันก็ขับได้นะเดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ได้แต่ว่าผมยังจะทำเป็นคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับการเอาไป รถกระป๋อไปจอดขายของอยู่ข้างทาง วันไหนทำวันไหนเดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์พิเศษออกมา ให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ชมนะครับติดตามทุกคอนเทนต์ผมด้วยนะครับ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่เป็น EP ที่ 4 นะครับ ที่ใครยังไม่ได้ชม EP 1 EP 2 EP 3 หรือว่า 2.2 ก็กลับไปชมได้ครับ นะครับ เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มาอัปเดตเบื้องต้นกับ รถกระป๋อเขียวแค่นั้นเอง แล้วก็ความรู้สึกทำไมผมถึงอยากจะทำรถกระป๋อทำไมผมถึงปั้นรถกระป๋อก็เพราะความรู้สึกจริงๆนะครับ จริงๆแล้วครับผมก็ชื่นชอบนะ ชื่นชอบของที่มันเป็นของเก่าของสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีผมก็มีตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ เวสป้าผมก็อยากได้นะฮะแต่ว่างบไม่พอราคาสูงเหลือเกินนะครับ หลายๆอย่างครับ แล้วก็มาที่รถกระป๋อเพราะว่าเรามีทรัพยากร เรามี พอที่จะ จับมาได้ก็จับมาครับ ก็ปัญหามันก็มีหลายอย่างในระหว่างทางที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะตั้งแต่ที่ผมไปซื้อรถมาที่นครปฐมนะ ตั้งแต่ออกเดินทางออกมารถเสียนู่นนี่นั่นไม่ได้มาในรอบแรกต้องรอให้เขามาส่งนะครับ ต้องเขาลากไปซ่อมนะครับ มันก็เกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในเส้นทางที่มันผ่านมานะวันนี้สำหรับรถคันนี้ก็มาอยู่กับผมปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับ งบประมาณในการซ่อมรถคันนี้ก็หลายหมื่นอยู่นะหลายหมื่นอยู่ แต่ยังไม่ดีนะครับ มันให้ผมรู้สึกว่าถ้าทำ ทำให้มันดีไปเลย โดยใช้เงินเป็นก้อนไปเลย ไม่ต้องไปทำนิดทำหน่อย เพราะว่าทำแล้วมันก็พังอย่างเงี้ย ถ้าเรารวมเงินจริงๆไปเปลี่ยนเครื่องก็เปลี่ยนเสร็จไปแล้วนะครับ จากเงินที่เราเสียค่าซ่อมนู่นนี่นั่นไปก็เป็นเก็บหลายหมื่นแล้วนะครับ ก็แค่นั้น ก็เรื่องของทำทะเบียนก็รออยู่ รอสิ้นเดือนนี้นะครับ ถ้าเรามีงบเราจะติดต่อพี่เข้าไปแล้วเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำทะเบียนให้ทุกคนดู แล้วทะเบียนได้มาตัวไหนเดี๋ยวทุกคนได้รู้ได้เห็นเลขทะเบียน ด้วยกัน ถ้าผมมีทรัพยากรเงินเพียงพอนะ วันที่1 กรกฎาคมทุกคนจะได้เห็นนะ จะได้เห็นเลขทะเบียนรถ ใหม่ของกระป๋อเขียวคันนี้ เดี๋ยวผมจะทำลงวันที่ 1 พฤษภาเป็นคอนเทนต์พิเศษเลยนะครับ ถ้าผมได้ทะเบียนนะ แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นงวดของวันที่ 16 พฤษภา จะเป็นคอนเทนต์พิเศษจริงๆจริงๆนะที่จะนำมาฝากทุกคน ทุกคนติดตามผมไว้นะครับ ท่านจะได้หวยอีกตัวหนึ่ง <laughs> สำหรับ EP นี้ จบเพียงเท่านี้เนาะ EP หน้าเรามาเจอกันใหม่กับ EP ต่อไป คอนเทนต์กระป๋อเขียว The Series วันนี้ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามอย่างสูงครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย โชคดีทุกคนครับ